สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Channel สิพาอันเบิ่งหว่านเนาะค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิได้ขนหว่านไป บ้านสวนเนาะค่ะ บ้านสวนพรเจริญเนาะค่ะ นี่ก็เป็นว่านสาวหลงเนาะค่ะ ซ้ำใหม่อันนี้ สิขนไปมื้อนี้ล่ะค่ะ ช่วงบ่ายสาม อันนี้เป็นว่านดอกทองนะคะ ว่านดอกทอง นี่เป็นเบิ่งหมา หมาควัดเป็นหู้เป็นหู้อยู่พี่น้องพุ่นล่ะ นี่แต่หมาควัด หมาเจ้าของนี่แหละค่ะ มาควัดลงว่าน สิขนย้ายไปพรเจริญไปเฮ็ดเรือนพ่อซ้ำอยู่พุ่นเด้ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เนาะ ยายแก้วก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ นี่ก็ว่าน ว่านสาวหลง อันนี้ก็สับปะรดสี นี่เป็นสับปะรดสีเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็จังทักทายเข้ามาแทนคุณว่านไทย นี่ยายแก้วจะเอาไปหน้านี่ เบี้ยบักพริก เบี้ยบักฮุง จะเอาไปไว้หน้าเบิด สิไปปลูกอยู่โคกหนองนาบ้านสวนพุ่นละ บ้านของลูกชายพุ่นละ บ้านของแทนคุณว่านไทย อันนี้อันดอกไม้ ดอกอันหยังก็เบญจมาศ กำลังอันออกดอกปะเจาะปะแจะเพิ่น อันนี้หว่านอิหยังน้อ ลูกชายเพิ่นรู้จักอันนี้ ว่านเครือร้อยป่า นี่เป็นเครือร้อยป่าเนาะค่ะ ถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาแทนคุณว่านไทย เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะค่ะ อันนี้เป็นต้นหยังเนาะ ลูกชายบอกอยู่ลืม นี่ก็เข้าฤาษี เข้าฤาอันนี้ ว่านน้ำนะคะ ว่านน้ำ อันนี้ก็เป็นอหย่างลืมชื่อเพิ่นละ พี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็มีหลายว่านอยู่แต่จำบ่ได้เนาะ แต่ว่านสาวหลงนี่ก็ยายแก้วจำได้ แต่ว่านอื่นยายแก้วจำบ่ค่อยได้ อีกคน อันนี้ก็ผักหวานยายแก้ว ผักหวานยายแก้วที่โน้มไว้ละอันนี้ โน้มไว้ มันกำลังแตกกำลังเขียวขึ้น แตก ยายแก้วก็สิได้ไปอยู่ บ้านนำลูกชายกับผักหวานก็สิ อยู่นี่ละผักหวานก็ได้ ตัวนี้ก็โน้มไว้มื้อนั้นเนาะค่ะ ต้นที่สองโน้มไว้กำลังแตก กำลังแตกเพิ่นกำลังสิแตกตาแตกงาขึ้น ที่เพิ่นอยู่ในต้นลำไยเนาะกำลังโค้งไว้ อันนี้ก็ฟักทองยายแก้ว บ่ทันเอาฝุ่นใส่อยู่พี่น้องปลูกไว้ ฝุ่นบ่ใส่ ยังบ่ทันใส่อยู่ นี่ก็ กินเบิดสุดหนึ่งแล้วบักนาวต้นนี่ กินเบิดสุดหนึ่งแล้วซุมนี้ กำลังเป็นหมากน้อยนี่ กำลังเป็นหมากน้อยซ้อนขึ้นมาเนาะ นี่กำลังเป็นหมากน้อยซ้อนขึ้นมา เพราะว่ากินเบิดสุดหนึ่งแล้วเด้นี่ เป็นหมากน้อยซ้อนขึ้นมาแต่มันมันหมากใหญ่เพิ่นอยู่เทิง กำลังเป็นหมากน้อยซ้อนขึ้นมา นี่พี่น้อง เงา กำลังเป็นหมากน้อยซ้ำ ซ้ำนิ้วก้อยเด็กน้อยเกิดใหม่หลายๆ อันนี้ก็เหลือแต่คอกเป่าเอาเพิ่นไปพุ่นแล้วบ้านสวนแล้วนี่ ก็สิมาขนเอาหวานเอานี่ล่ะพี่น้อง ขนเอาไม้ดอกไม้ประดับนี่ล่ะ สิเหลือแต่ซุมนี่ล่ะนี่มาบ้าน ไว้บ้านยายแก้ว มันก็สิขนไปนี่ เขาฤาษีนี่ ขนไป มันก็เป็นสับปะรดสีเนาะค่ะนี่ สับปะรดสี อืมแต่เขาฤาษี อันนี้ก็ สับปะรดสีมันหลาย อืม เขาฤาษีอันนี้ก็ เอิ้นอิหยังล่ะ ลืมชื่อเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นต้นเอียงบุ มีแต่แทนคุณหวันไทยเพิ่นรู้จัก ยายแก้วก็มี ก็รู้จักอยู่แต่ว่าลืม ลืมชื่อ ลืมชื่อเพิ่น นี่นะเขาฤาษีอัน ก็ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับมันก็ได้นี่ อันนี้กำลังเป็นหมากคือกันนี่ นี่ เห็นบ่ หมากน้อยๆนั่นน้ำงาเพิ่นนั่น นี่ นี่ กำลังเป็นหมาก เพิ่น กำลังเป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหนีป้าเพิ่นจักสิเป็นทรงใดล่ะหรือเพิ่นสิโลนซะบ่มีผู้รดน้ำ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะหมากเพิ่น อันนี้บักนาวน้อยพื้นบ้านเฮาเด้อนี่ อืม หลาย กำลังเป็นหมากเล็ก มันหลายต้นเด้อบักนาวยายแก้ว บ่มีต้นเดียวเด้อหลาย เดี๋ยวสิไปถ่ายต้นทางหลังให้เบิ่งอีก อันนี้เป็นไม้ประดับ มันก็ไม้ประดับ เดี๋ยวสิไปถ่ายอัน ทางหลังให้เบิ่งมัน โอ้ลืมอันถ่ายขนุนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขนุนยายแก้วปลูกจากใน นี่ ขนุนยายแก้วปลูกจากในเป็นหมากค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่ต้นหน้าบ้านเดี๋ยวจะไปถ่ายต้นหลังบ้านให้เบิ่ง แต่ว่ามันเพิ่นสิเป็นพันธุ์ของเพิ่นบ่ เพราะว่าปลูกจากในเด้ ปลูกจากใน อันนี้ก็เป็นอ้อมบ้านยายแก้ว นี่เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำ นี่ก็เป็นข้างบ้าน ข้างบ้าน เขาเจ้าถมที่ไว้เขาเจ้าสิปลูกบ้าน อืม ข้างบ้านยายแก้ว ปูนต้นหนึ่ง ขนุนน่ะ เดี๋ยวสิไปย่างไปถ่ายให้เบิ่ง นั่นละ ต้นหนึ่งอยู่ในป่ากล้วย เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เก็บหมากมันไปแกงเลย <laughs> หมากอื้ออันเยอรมันน่ะ ว่าดอกเพิ่นกินบ่ได้เนาะค่ะมันขม ดอกกับยอดเพิ่นกินบ่ได้ ยอดเพิ่นงามงามพี่น้องพุ่น ยอดเพิ่นงามคือหยังแต่ว่ากินบ่ได้เลยเก็บเอาหมากเพิ่นไปแกง ว่ายอดเพิ่น มีแต่ยอดงามๆพุ่น แต่ว่ากินบ่ได้ดอกเพิ่นน่ะ ให้สิพาไปเบิ่งอันนั้นมัน เบิ่งบักมี่ต้นหลังบ้าน ตอนนั้นหน้าบ้านเนาะ ปุ่นสับปะรดยายแก้ว กำลังเป็นหมากเลยพี่น้องปุ่น เป็นหมากเบิดสุก ปุ่นน่ะมีแต่หมากนัด บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นได้ค่ะปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ ปลูกถิ่มไว้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้ก็ดอกพุด ดอกพุดยายแก้ว เพิ่งปลูก เนี่ยยายแก้วสิพามาเบิ่ง นี่ เห็นบ่ นี่ต้นหลังบ้านปลูกจังไดคือกัน แต่ว่าเพิ่นสิเป็นพันธุ์ของเพิ่นบ่ เนื้อเพิ่นมันสิเป็นพันธุ์สี สีเหลืองหรือสีแดงนี่ล่ะจำบ่ได้ ปลูก ปลูกได้สี่ปีแล้วมั้ง ได้สี่ปีแล้วล่ะ ปลูกจากไหนได้สี่ปีเพิ่นก็เป็นหมาก อันนี้จักเพิ่นเป็นหยัง ยุบอ้วยซ้วยอันนี้ อืม ยังเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เพิ่นเป็นหมากแล้วเด้นี่ นี่ สงสัยสิปวกบ่หรือจั่งใด ยายแก้วก็บ่ได้อั่นก้นเบิ่งปวกเจาะเพิ่นบ่ เพราะที่ยายแก้วปลูกหลายเด้ ปลูกหลายหลาย นี่ก็เป็นมะเขือ ที่ ต้นละสิบบาทละนี่เด้เพิ่นเป็นหมากแล้วพี่น้องนี่อืม หมากเพิ่น เป็นหมากแล้ว นี่กำลังติดนี่ แต่ว่าอันกองโฟมหัวเนาะ อันนี้กำลังสิงามนี่เห็นบ่ปลูกใหม่ โอ้มีฮอดตั๊กแตนบาดนี้ ตั๊กแตนมากินเฉยเนาะ อืม นี่ก็ผักกันจองนี่ดอกเพิ่น มันกินเจ็บกินได้แหละพี่น้องซ้ำนี่ นั่น เพิ่นเป็นดอกเห็นบ่ เก็บกินได้เลยซ้ำสิกิน กินบ่เบิดซ้ำ นี่ก็ เหลือไฟใหม่ หมากมอนมอนกินหมากเหลือไฟใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง มอนกินผล แต่ก่อนมีต้นใหญ่ๆอยู่พู้นเลาะต้นบักสมโอ เพิ่นนั่นถมดินเพิ่นก็เลยลดเลยเกตถิ่มเนาะ อันนี้ตัดมาปลูกใหม่เหลือเท่านี้ล่ะ ต้นต้นใหญ่ๆลดเกตถิ่มเบิดแล้ว มอนกินหมาก มีต้นบักง่ายกินปานใดจนเมื่อยกิน ลดเกตถิ่มเบิดเทิงกล้วยเทิง หมากมอน บัดนี้สิพาไปเบิ่งบักนาวอัน ต้นหลังบ้าน ต้นนั้นหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นต้นเก่าเด้อ คนละต้น เพราะว่าบ้านยายแก้ว บักนาวหลาย อันนี้ นี่ นะ มีแต่บักนาว บักนาวหลังบ้านอยู่หลังครัว อืม อืมเห็นบ่ นะ หลังบ้าน นี่ นี่ อันนี้อยู่หลังครัว ที่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งซุ่ม อยู่หลังครัวเนี่ย ถ่ายตอนนั้นถ่ายนั่นอยู่หน้าบ้านอันกำลังเป็นหมากน้อยๆนั่นอยู่หน้าบ้านอันนี้อยู่หลังบ้าน ดกพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่อยู่บ่มีผู้รดน้ำย้านแต่เพิ่นหล่น บักนาวบ่รดน้ำเพิ่นอยากหล่นเด้เพิ่นบ่มีน้ำยามแล้งเนาะ มีแต่บักนาว สิมาเบิ่งอีก บักนาวยายแก้วมีสามสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นพู้นเด้อ บ่ได้มีหน่อยต้นเด้เจ็ดแปดต้นพู้นละพี่น้อง นี่กำลังเป็นหมากน้อยก็มีนี่ ต้นอยู่หลังบ้านเนี่ย เป็นต้นอยู่หลังบ้านจุ่มนี่ นี่ผักหวานอันนั้น ที่กล้วยเฮ็ดหักมันโป่งเลยพี่น้องนี่ โป่งขึ้นใหม่แล้วกล้วยเฮ็ดหักนะ ว่ามันเพิ่นสิตาย มันก็บักนาว นาวอยู่หลังบ้านอันนั้น ว่ามันเพิ่นสิตายโอ้ยพุ่นน่ะ หมากซุ่มเพิ่นแก่แล้วก็มีพุ่นเบิ่งเพิ่นโลน พี่น้อง หมากแก่แล้วเพิ่นโลนบักนาวน้อยพื้นบ้านเฮานี่ หอมเด้อพี่น้องเด้อพุ่นหลายเพิ่นโลน เห็นบ่แต่ลูกเพิ่นสิบ่ไข่ใหญ่ปานใดส่ำหน่วยไข่ ส่ำหน่วยไข่ไก่อันไข่แจ้นั่นน่ะ น้ำมันหอมหอม อืมเห็นบ่ น้ำเพิ่นสิหอม แต่ลูกเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานใด อืมสิพร้อมไข่ไก่แจ้นี่น่ะนะ หลาย มันก็ส้มโอ ติดหมาก ส้มโอเพิ่งเพิ่นเพิ่งเป็นหมากปีนี้ เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งละหน่วยที่สองสงสัย บ่ได้รดน้ำเพิ่นบ่แม่นเพิ่นหล่นหรอบ่ โอ้บ่เลยหล่นพุ่นพี่น้องอยู่พุ่น ต้นนี้เพิ่นใกล้ป่ายางเนาะค่ะใกล้ป่ายาง เพิ่นละบ่ค่อยจับ ตัวใดใกล้ป่ายางบ่อยากจับนี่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 เป็นหมากที่สอง ใกล้ป่ายางเพิ่นดอก ยายแก้วบ่มีป่ายางเด้อ ป่ายาง บ้านข้างๆอันนี้เพิ่นบ่ทันได้เป็นหมากเพิ่นใกล้ป่ายาง แต่ว่าใบเขียวขึ้นแล้ว ใส่อัน ปุ๋ยเจ้าของเฮ็ดเองล่ะปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับปุ๋ยน้ำเนาะปุ๋ยน้ำจากเปลือกกุ้ง จากหัวกุ้งจากนี่ เอาลงใส่ แต่เคมีบ่ได้ใส่จักเทื่อเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อมาใส่จักเทื่อมีแต่เอาว่าเพิ่นเขียวอยู่ก็เลยบ่ซื้อมาใส่ อันนี้ก็เป็นคอกหอยยายแก้วนี่ คอกหอยเชอรี่ เลี้ยงไว้ถ้ากิน นี่ อันก็ตะไคร้ ที่แต่ก่อนเพิ่นบ่งามนั่นแหละ เอาน้ำปุ๋ยหมักหดก็งาม น้ำปุ๋ยหมักหดก็เลยงาม อืมนี่ผักบุ้งอันยายแก้วหว่าน เก็บไปกินแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ยายแก้วเก็บไปกินแล้วเด้นี่ ตัดไปกินแล้ว นี่ดิ ใส่แต่ปุ๋ยเจ้าของมาเองเด้นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยตลาดจักเทื่อนี่ อันนี้เก็บไปกินแล้วนี่ นี่ฝั่งนี้บ่ทันเก็บเก็บฝั่งนี้ นี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยตลาดจักเทื่อมีแต่ใส่ปุ๋ยหมักธรรมดา เฮาบ่ได้อั่น หวังสิค้าขายเนาะเฮาก็ปลูกไว้ถ้ากินนำครัวเรือนอันนี้ก็เป็นต้นหว่านสาวหลงเนาะ ปลูกไว้ใต้ต้นส้มโออันนี้ก็ได้ ปลูกไว้ ถ้าเอา พันธุ์เพิ่นเนาะ นี่บักพริกยายแก้วบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอัน ตลาดจักเทื่อมีแต่ใส่ปุ๋ยหมักอย่างเองทำเองนี่นะ ใส่ปุ๋ยเจ้าของเฮ็ดเอง อืม กำลังออกดอกหอมป้อม อันนี้เพิ่นกำลังสีงามนี่ กำลังสีงามหอม ที่ปลูกของยองแข็งแยงนั่นกำลังสีงาม หอมเว้ยมะนาว อันนี้ก็ <laughs> ที่ยายแก้วปลูกให้เบิ่งอันใส่คุเฮ็ดแข็งแยงอยู่แหละงามแล้วนี่ ซ้ำสิกินเนาะพี่น้องได้กินอยู่ ถ้าอยากให้เพิ่นงามคักก็พรวนดินให้เพิ่นอันนี้บ่พรวนจักเทื่อเด้นี่ เพราะว่าคุมันแคบเลยบ่พรวน เอาพอได้กิน นี่ก็กระเทียม นี่ก็ผักขึ้นฉ่ายยายแก้ว หว่านไว้กับอัน โหระพาถือกันน้ำขี้ไก่มันลวก บ่ได้กินดอกมันลวกใส่ขี้ไก่แห้งโพด นี่เบี้ยใบแมงลักกับเป็น เป็นเพี้ยเนาะ ยายแก้วบ่ได้มักอัน บ่ได้เอาน้ำมาหด บ่ได้เอาน้ำยามาหดพุดะ เป็นหูจงป่องจงแปงอยู่มีแต่แมงกินบ่ได้เอา บ่ใครมีเวลาเฮ็ดเลยนี่ มีแต่สนใจนำบ้านหลาย <laughs> บ่ค่อยมีเวลาสนใจนำอันผักพอปานใด ที่จริงคันสนใจมันก็ เอาอยู่อยู่ พวกแมงอันมัดแมงอันนี้ แต่ว่าต้องหมั่นขยันฉีดแหน่เพราะว่าชีวภาพมันบ่คือเคมี คันเราขยันฉีดมันก็ พายอยู่ มันบ่ได้ฆ่ามันหลายเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ ให้ยายแก้วมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณค่ะ